ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอลีโอเนล เมสซี่พรสวรรค์ที่สร้างความมหัศจรรย์พรสวรรค์อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างได้หยาดเหงื่อและน้ำตาคือเส้นบางๆที่คั่นกลางความมีอยู่จริงของมันไว้แม้บางคนจะพูดว่ามันไม่เคยตกลงมาจากฟากฟ้าเรื่องราวที่ว่ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปชีวิตที่เกินกว่าความฝันเขาถูกปฏิเสธจากสโมสรในอาร์เจนตินาทั้งๆที่มองเห็นคล้องตรงกันว่าลีโอเนล เมสซี่คือเด็กทองคำของชาติความเร็วบวกกับซ้ายธรรมชาติชนิดที่ว่าสั่งตายได้แต่ไม่เคยมีสัญญาฉบับไหนถูกร่างขึ้นมาเพียงเพราะว่าเขาตัวเล็กเกินไปซึ่งเล็กในระดับที่เป็นปัญหาต่อมใต้สมองส่วนหน้าของเขาหลั่งฮอร์โมนน้อยกว่าเกณฑ์ปกติซึ่งปัญหาสุขภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นเพียง1ใน20ล้านคนที่ต้องการค่ารักษาระดับเงินล้านไม่อย่างนั้นชีวิตเขาก็จะหยุดอยู่แค่นี้ไม่มีสโมสรไหนในอาร์เจนตินาที่กล้าเสี่ยงกับเขา6 เดือนผ่านไปความฝันก็ถูกเซ็นลงไปในสัญญาจริงๆบาร์เซโลนารับผิดชอบชีวิตเมสซี่ทั้งหมดเมสซี่กลายเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาเต็มตัวเมสซี่ทุ่มชีวิตไปกับสโมสรสโมสรก็เทเงินทองมารับประกันถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเมสซี่ทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าฮอร์โมนพิเศษนั่นจึงทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นทุกวันรวมไปถึงจิตใจก็เช่นกันครับเมสซี่ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักที่อะคาเดมี่พรสวรรค์ที่ฝังอยู่ในตัวของเขาลึกๆจึงระเบิดออกมาจนได้ร่างกายของเขามันกลมกลืนไปกับ basic ฟุตบอลจนเป็นเนื้อเดียวกันสัญชาตญาณฟุตบอลจึงเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโค้ชที่ดูแลเขาถึงกับนิยามในตัวเมสซี่ไว้ว่าโยฮันครัฟฟ์รวมร่างกับดิเอโกมาราโดน่าคือริโอเนลเมสซี่นั่นเองในช่วงปลายยุคของโรนัลดินโญ่กำลังจะหมดลงเมสซี่ก็ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่17 ปีกับอีก3 เดือน ไม่นานครับริโอเนลเมสซี่ก็กลายเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลบาร์ซ่านั้นหลงไหลสื่อแห่งสเปนได้ขนานนามให้กับเขาว่าพระเจ้า ร่างกายของเขาทำให้เวลาไปกับบอลนั้นพลิ้วไหวและพลิกแพลงได้อย่างรวดเร็วอย่างใจนึกข้อเท้าที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะไปในทิศทางใดก็ตามเขาสามารถทำได้ในพริบตาสมดุลร่างกายที่ต่ำจึงทำให้เมสซี่นั้นล้มยากเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกทะลุทะลวงมาได้สบายๆตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งจนถึงทุกวันนี้นะครับเขาก็มี skill เพิ่มนั่นคือการจ่ายบอลปั้นเกม killer pass เมสซี่ดีที่สุดในวันที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดทุกมิติเกมรุกที่มาจากมันสมองมันมากมายเกินคาดเดาและมันจะยิ่งกว่า ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอปีเตอร์เช็คคนกล้าฝัน ว่ากันว่าความฝันนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามครับและเป็นสิ่งที่คนเราทุกคนล้วนจำเป็นต้องมีติดตัวไว้เพื่อเป็นธงนำในการดำเนินชีวิตอย่างมีจุดหมาย หากเอ่ยชื่อของปีเตอร์เช็คขึ้นมาสำหรับแฟนบอลนะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักอดีตสุดยอดนายทวารคนนี้ ในช่วงวัยเด็กนั้นนะครับ เขามีความฝันนั้นแรงกล้าที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ครับ และก็ได้เริ่มต้นเดินตามรอยความฝันของตนเอง ตั้งแต่ช่วงที่เขามีวัยเพียงแค่ 7 ขวบ แต่ในช่วงแรกนั้นนะครับ เขามักจะได้รับการดันให้ไปเล่นกองหน้าอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งในวัย 10 ขวบ เมื่อเขาถูกโค้ชเยาวชนของสโมสรวิกตอเรียพิลเซนจับเขาแปลงร่างไปเป็นผู้รักษาประตู และส่งเขาไปเล่นในตำแหน่งผู้พิทักษ์เสาอยู่บ่อยครั้งเข้า เขาจึงเริ่มหลงรักตำแหน่งผู้รักษาประตูเข้าอย่างจัง และนั่นแหละครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาเปลี่ยนจากการล่าประตู มาเป็นการรักษาประตูแทนนั่นเองครับ ปีเตอร์เช็คนั้น turn pro เข้าสู่อาชีพนักฟุตบอลตอนอายุ 17 ปี และมีโอกาสในการพาตัวเองมาอยู่กับหนึ่งในสโมสรมหาอำนาจของประเทศสาธารณรัฐเช็กอย่างสปาร์ตาปรากนั่นเองครับ เมื่อเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ปีเตอร์เช็คจึงได้มีโอกาสเปิดประตูบานใหม่ ในการย้ายออกไปเล่นนอกประเทศครั้งแรก กับสโมสรแรนในลีกเอิงฝรั่งเศสในปี 2002 ครับ แม้เขาจะไม่สามารถคว้าเกียรติยศใดๆมาครองได้ครับ แต่มันก็ถือเป็นก้าวแรกที่ทำให้ความสามารถของเขาแข็งแกร่งมากขึ้น จนทำให้โจเซ่ มูรินโญ่ไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมเชลซี และที่เดบิตนี่เองครับ ที่เขาสถาปนาตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกอย่างยิ่งใหญ่ แค่เพียงฤดูกาลแรกในสีเสื้อของสิงโตน้ำเงินคราม เขาก็สามารถรักษาคลีนชีทในเกมลีกได้มากถึง 21 ครั้ง จากการลงเล่นทั้งหมด 38 เกม จนทำให้เชลซีในฤดูกาล 2004-2005 มีสถิติเสียประตูเพียงแค่ 15 ลูก และเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จ ตลอดเวลา 11 ปี ที่เขาเฝ้าปกปักรักษาประตูให้กับสิงห์บลู ปีเตอร์เช็คทำหน้าที่ป้องกันประตูได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งพาทีมคว้าแชมป์รายการสำคัญมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย แชมป์ FA คัพ 4 สมัย แชมป์ลีกคัพ 3 ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอโล้นทองคำโรนัลโดซุปเปอร์ฮีโร่ก็มีจุดอ่อน โรนัลโด ชายผู้ได้พรสวรรค์ร่างกายแบบพิเศษมาจากพระเจ้า แต่ท่านก็เหมือนกับลืมประทานหัวเข่าที่แข็งแกร่งไว้รองรับร่างกายพิเศษนี้มาด้วยเพราะพระเจ้าไม่เคยลืมที่จะให้ซุปเปอร์ฮีโร่มีจุดอ่อน วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันสั้นๆกันครับสำหรับ R9 หรือ The Fenomeno ปรากฏการณ์แห่งเกมฟุตบอล ก่อนที่โรนัลโด CR7 จะครองพิภพลูกหนังร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ในปัจจุบัน มีเรื่องราวของเอกบุรุษในตำนาน ที่เล่าขานกันต่อโดยไม่รู้จบ ของชายที่มีชื่อเดียวกับโรนัลโดทีมชาติโปรตุเกสขวัญใจของเด็กไทยหลายๆคนณเวลานี้ แต่โรนัลโดที่เราจะพูดถึงคนนี้ เขาคือศูนย์หน้าทีมชาติบราซิล ชายที่วิ่งควบบอลเหมือนปลิวไปกับสายลม และสับขาหลอกจนกองหลังคู่ประกบต้องล้มระเนระนาดและยิงได้อย่างคมกริบแทบไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนหยุดลูกยิงของเขาได้อยู่ ช่วงที่ฟอร์มการเล่นของเขารุ่งเรืองถึงขีดสุด ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาคือหนึ่งในที่สุดของโลกในตำแหน่งกองหน้า และชื่อของเขาเป็นชื่อที่กองหลังทั่วโลกหวาดกลัว เมื่อรับรู้ว่าเขากำลังก้าวเท้าลงสนาม เพราะเขาคือผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบทั้งค่าพลังเทคนิค รวมไปถึงความเร็วที่เต็มหลอด ราวกับว่าเขาคือนักเตะที่ถูกสร้างออกมาจากห้องทดลองของพระเจ้า และมันเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันอยู่ณปัจจุบันว่าถ้าโรนัลโดไม่เจ็บหนักที่อินเตอร์มิลาน ในขณะที่อาชีพกำลังขึ้นสู่จุดสูงสุด สถิติของเขาจะเป็นอย่างไร และค่าตัวของเขาจะเป็นราคาเท่าไหร่ แม้ว่าในตอนนี้นะครับเขาจะแขวนสตั๊ดมานานพอสมควรแล้ว แต่โรนัลโดลิมาหรือว่า R9 ยังคงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่วงการลูกหนังโลกเคยมีมา เพราะผลงานถล่มประตูถึง 326 ลูก จากการลงเล่น 466 นัดในระดับสโมสร และ 98 นัดกับ 62 ประตูกับทีมชาติ นอกจากนี้นะครับโล้นทองคำยังคงเป็นเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าถึง 3 สมัย รวมถึงยังเคยคว้าแชมป์โลกร่วมกับทีมชาติบราซิลถึง 2 ครั้ง และยังคงรั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวฟุตบอลโลกตลอดกาล เมื่อย้อนกลับไปดูเส้นทางการค้าแข้ง เขาแจ้งเกิดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ที่ครูเซโรทีมในบ้านเกิด จนมีชื่อติดทีมชาติบราซิล ชุดแชมป์โลกในปี 94 แม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นก็ตาม ก่อนที่เขาจะคว้าโอกาส ไปลุยยุโรปตั้งแต่อายุเพียง 17 ปี กับสโมสร PSV ไอน์โฮเฟนในลีกฮอลแลนด์ เขายิงประตูได้อย่างหูดับตับไหม้ด้วยการลงเล่น 58 นัด และซัดไปถึง 54 ลูก ตั้งแต่วัยเพียง 18-19 ปี และได้ข้ามมาดังคัพโลกกับบาร์เซโลนาได้ผลงาน 47 ลูกในการลงสนาม 49 นัด ขณะที่เขามีอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทั้งไลฟ์สไตล์ ข่าวลือที่ออกมา เขามีนิสัยส่วนตัวที่เพื่อนร่วมทีมไม่ชอบ ทำให้เขาต้องออก นี่คือตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอล มาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ โยฮันครัฟฟ์นักเตะเทวดา นักล่าประตูยุค 70 หากฟุตบอลคือความสวยงาม เราก็สามารถนิยามถึงตัวเขาได้อย่างเต็มความหมาย เพราะสไตล์ของเขาแม้ไม่เคยเห็นกับตา แต่ก็พอจะอุปมาได้ว่ามันคลาสสิก ไร้รูปแบบ ไร้รูปทรงในหลักการ แต่กลับเป็นการขีดเส้นเขตแดนใหม่ๆ ในความเข้าใจในฟุตบอลได้อย่างทะลุปรุโปร่งคำว่าอัจฉริยะมันคงจะน้อยเกินไปสำหรับในการใช้มันมานำหน้าชื่อของเขา ต้องใช้คำว่าระดับเทวดาถึงจะเหมาะสมที่สุด สุดยอดนักเตะเทวดาผู้นี้นะครับ มีชื่อว่าโยฮันครัฟฟ์ผู้เป็นหนึ่งในอัจฉริยะบุคคลแห่งวงการฟุตบอลตลอดกาลมีคำสอนและวาทกรรมมากมายนะครับที่กลั่นออกมาได้อย่างสวยงาม จากมันสมองอันปราดเปรื่องของเขา เทคนิคและเทคนิคการเล่นที่เขาเป็นผู้บุกเบิกมากมาย เหมือนกับเป็นต้นธารแห่งความคิด ให้คนรุ่นหลังได้พบเห็นแล้วนำไปพัฒนาต่อ เขาคือผู้สร้างศาสตร์ใหม่ๆให้แก่วงการลูกหนังด้วยพลังสมองอันไร้ขีดจำกัด อิทธิพลของเขานั้นนะครับ เหลือขนานับกับวงการฟุตบอลจริงๆ ท่วงท่าการเล่นของเขาสง่างาม ผิวไหว เหมือนกับผ้าไหมผืนบาง ที่ปลิวไปตามสายลมในฤดูใบไม้ผลิเมื่อใดที่เขาได้ควบลูกหนังทะยานไปบนสนามหญ้า แค่คิดให้ทันว่าเขาจะทำอะไร มันก็ยากเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าหวังไปถึงการวิ่งไล่หวดเขาเพื่อเอาบอลคืนมา เพราะโยฮันครับมักจะมีจังหวะที่ได้เปรียบเสมอ ครับคือสุดยอดครีเอทีฟที่สวมสตั๊ดความคิดของเขามันเฉียบแหลม ล้ำกว่าคู่แข่งเสมอในสนาม เขาเล่นในตำแหน่งบนแผงหน้ากึ่งกึ่งตัวฟรีในเกมรุกของทีม เป็นกองหน้าอย่างเดียวก็ไม่ใช่ เป็นกองกลางอย่างเดียวก็ไม่เชิง หากว่าหลายคนนึกไม่ออกว่าเป็นอย่างไร ให้นึกถึงเขาในตำแหน่งของเมสซี่ ผสมผสานกับสลาตันอิบราฮิโมวิชก็อาจจะทำให้หลายคนนึกออกได้บ้างเลยครับ มีบันทึกต่างๆในการเล่นจริง ๆ ของเขานะครับ ที่อธิบายว่าเขาเล่นในตำแหน่งไหนกันแน่ เขาไม่ใช่ศูนย์หน้าที่เล่นแบบดาวยิง เพราะเขาเก่งเกินกว่าที่จะไปเล่นศูนย์หน้าเพียงอย่างเดียว เอริกคันโตนาเคยพูดถึงการเล่นของคลับว่า เขาคือนักเตะที่เทพทุกตำแหน่ง ถ้าเขาอยากจะเล่น ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งไหนบนสนามก็ตาม นั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นแก่นแกนในการเล่นแบบติกิตาก้าโบราณ หรือ total football ในสมัยนั้น ที่ไลนุสมิเชล ยอดโค้ชจากอาแจกเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา ผู้เล่นที่สามารถใช้งานได้ประโยชน์สูงสุดกับทีมจำเป็นสำหรับแผนการเล่นแบบนี้ มองตาก็รู้ใจ ทดแทนกันได้ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เคลื่อนที่กันอย่างรวดเร็ว ครับเล่นได้อย่างโดดเด่นกับแผนการเล่นนี้ครับ เขาเป็นสุดยอดขุนพลอันปราดเปรื่อง ที่รู้ลึกในแผนการเล่นนี้ ระดับจิตสำนึกในทฤษฎีของแม่ทัพมิเชล ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอคริสเตียโนโรนัลโด ความมุ่งมั่นสู่วันสำเร็จ ชีวิตที่อุทิศให้กับฟุตบอลตลอดเวลามากกว่า 10 ปีขึ้นไป ที่เขายืนระยะได้ในระดับสูง ทัศนคติแบบแชมเปี้ยน คือหลักฐานว่าสิ่งที่โรนัลโดมีภายในใจ มันกำลังขับเคลื่อนหัวใจของเขาตลอดเวลา แรงขับเคลื่อนจากภายใน สู่ความมั่นใจที่คอบอลเห็นจากภายนอก แม้ร่างกายจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งสู่เส้นทางแชมป์แต่ทัศนคติต่างหากล่ะครับ คือสิ่งที่นำทางไปสู่จุดหมายนั้น โรนัลโดไม่ได้เกิดมาแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตเลย เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค โรนัลโดไต่ระดับทางฟุตบอลมาได้เรื่อยๆ จนได้เข้าสังกัดสปอร์ติ้งลิสบอน ตอนอายุ 11 ปี โค้ชในทีมมองว่าเขาเก่ง แต่ตัวบางเกินไป เขาแก้ปัญหาด้วยการแอบหนีออกจากหอในช่วงตอนกลางคืน เพื่อที่จะไปออกกำลังกาย และการทำแบบนั้นติดต่อกันเป็นปีทำให้เขากล้ามใหญ่ขึ้น และมีความเร็วในการวิ่งก็ไวขึ้นเช่นกัน ในตอนอายุ 16-17 ปี เขาลงเล่นในระดับอาชีพได้ปีเดียว ก็มีแมวมองมาสนใจทั่วยุโรปทันที แต่เขาก็มาโชว์ฟอร์มสะดุดตาตอกย้ำเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน แมนยูไนเต็ดจึงรีบปิดดีลทันที เขาถึงได้โอกาสมาที่แมนยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ 18 ปี โรนัลโดต้องปรับจูนชีวิตอยู่พักใหญ่ โดยการมาซ้อมเป็นคนแรก และกลับเป็นคนสุดท้ายตลอดทุกวัน ริโอเฟอร์ดินานด์ยังเผยอีกว่า นั่นเป็นเพราะโรนัลโดได้เติบโตขึ้น เขาไม่ควรเอาแต่ขอบอลและโชว์ลูกเล่นบ้าๆ สับขาเรียกเสียงฮาตลอดเวลา แต่เขาต้องการประสิทธิภาพ ประตู และแอสซิสต์นี่คือทั้งหมดที่โรนัลโดนั้นคิดถึง พรแสวงนั่นแหละครับ คือพรสวรรค์ที่แท้จริงของเขา เขาไม่มีข้อกังขาในการพัฒนาตัวเอง เขามักจะทำเกินหน้าที่ ทำเกินขีดจำกัด ทั้งในสนามซ้อมและในสนามจริง ผลงานที่บ่งบอกว่าเขาประสบความสำเร็จแค่ไหน มันได้บอกไปหมดแล้วครับ ว่าเขานั้นผ่านอะไรมาบ้าง โรนัลโดทำงานอย่างหนัก คนอื่นทำเท่าไหร่ โรนัลโดจะเพิ่มเป็น 2-3 เท่า ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ทั้งในด้านจิตใจก็เช่นกัน ที่เขาฝึกฝนมันพอๆกับร่างกาย โรนัลโดใช้เวลาอยู่ที่ยูไนเต็ด 3 ปี และก็ก้าวขึ้นมาสู่คำว่าระดับโลก เริ่มมีแชมป์และมากแชมป์ เซอร์อเล็กทั้งรัก ทั้งทึ่งในความเป็นโรนัลโดของโรนัลโดมาก เพื่อนร่วมทีมระดับ top class ก็เริ่มยกย่องเขาเช่นกัน เขาเชื่อตลอดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก เขาเที่ยวพูดคำนี้กับทุกคน แต่เขาไม่ได้พูดอย่างเดียวครับ เขาอุทิศทั้งชีวิต เพื่อทำคำที่ออกจากปากของเขาให้เป็นความจริง